ของ ลงของมาได้หนึ่ง
เกม
อะไร
กระโดด กระโดด
ก็จะเป็น
เราจะได้เนม
รอตัว
ลงไป
อยู่
ลงโพชินก
โอ้โห ไม่ อยากเลย ที่ไปโรงงานกันประมาณทั้งหมด สองสอง
เฮ้ยไม่มีใครลงโพชินกเลยอะ
เราเหมาหมดเลยไหม
ไงมีคนลงโพชินกป่ะดูดิ
ไม่มี ความของอยู่ครับกลัวเนาะ
เหมาของเลย
คนนั้น เล่นของเขาไม่รู้แล้วนะ คนเมื่อกี้
เอาเลยเหมาของ เหมาของเลยเนม
มันไม่ค่อยมีหรอกมีแต่ปืนพก
จีเอ็มลืมลงปืนเปล่าเนม
อะไรครับ
จีเอ็มลืมลงปืนเปล่า
ก็ปืนอะไร
พี่เจอ เอ็ม โฟร์
อืม
เนมหนีก่อนพี่จะแตก
บ้านไม้อ้อมบ้านไม้ไปโรงพยาบาลฝั่งนู้นเลย
เนมอยู่ดูพี่ใช่ปะ
ใช่ครับพอพี่ตายแล้วก็อ่อนไปแล้วค่ะ
โอเค
อย่าไปดูที่เขาเล่นเลยเนาะ ถึงจะอาเหมือนคนเมื่อกี้นี้ก็เป็นไปได้เนาะ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บบอลลูนก่อน บอลลูนน่าจะมีของดี
ของแน่เลย
ทำไมมันต้องซ้ำเนมด้วยวะ
พี่อยากได้มีมือนี้มีสอง มันในสองพวง
อุ้ย พี่เสร็จแล้วเนม เดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้
ชื่อเนมหรือชื่อแนม
เนมอยู่ไหน
ตายแล้ว
พี่เจอคนละ
อยู่ในบ้าน
พี่ปรับอะไร แป๊บนึงนะ
พูดว่าเนน
พี่ปรับอะไร
เราไม่ชื่อชื่อเนนเราชื่อใจเนาะ
พี่ก็ปรับช่วยเรียนแล้วนะเนม
หนูไม่ได้ชื่อเนนหนูชื่อใจ
อ๋อ
หนูชื่อใจ
ไก่ไก่
ใจใจใจ
ไก่ มาขึ้นไปอ่ะมาขึ้นไปอ่ะ
โอ้
แตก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 
โหโคตรโหดเลย
อุ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อย แตกเลย
หน้าเขาเขาไม่โหด
ใช่เขาน่าจะโหด
ไม่โหด
ใช่ เขาน่าจะโหดแน่ที่ว่า
ไม่ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่เชื่อไหมพี่เกม ตายแน่นอน
มียาไหมมียาไหมขอยาหน่อย ขอบคุณ แค่แค่กล่องเดียวอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มี
ไปเอาที่หนูเด็กหนูมีสามกล่อง
พี่เกะพี่ใช้แล้วอะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ใจนะไม่ใช่เจ๊ใจ ไอ้ตั้งเนี่ยพี่ ที่ปืนอ่ะ ตั้งไง
โอ้ย โอ้ยมันปืนอะไร
ใช่ แม่ อย่าไปทุบพี่อย่า
เดี๋ยวคุณประชุบอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ซ้ำเลยเย้
อุ้ย
ใน
ฮะ
ว่า มาจะเป็นไม่เลย
มันมากับเบตตี้ในวันเอ็ม
อย่าไป
ออกเลยออก ออกเลย
โอ้ยไม่ยิงนะโห ไม่แน่
ออกเลยออกเลยเนมออกเลย
ตอนเลย
เอ้ยไก่ ไก่ออกเลย
โอเค โบ ไม่กล้ายิงว่ะไม่เห็นน้อง ไปดูก่อน หิวแค่นี้ไม่กล้ายิง